ปัญญาในการอธิษฐานเป็นจิตตวิวัฏฏญาณอย่างไร พระโยคาวจรเมื่อละกามฉันท์ ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะ เมื่อละพยาบาท ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งความไม่พยาบาท เมื่อละถีนมิทธะ ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอาโลกสัญญา ละถึง เมื่อละกิเลสทั้งปวง ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอรหัตตมรรค เพราะฉะนั้น ปัญญาในการอธิษฐานแต่ละอย่าง จึงเป็นจิตตวิวัฏฏญาณแต่ละอย่าง ชื่อว่าญาณ เพราะอรรถว่ารู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอรรถว่ารู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการอธิษฐาน เป็นจิตตวิวัฏฏญาณ